สวัสดีค่ะ เหมียวนะคะ เป็นตัวแทนจาก LaundryBar ค่ะ ตอนนี้เรามีโครงการนะคะในการที่ให้ทุกๆท่านนะคะ มีส่วนร่วมในการบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะ หรือผ้าห่มเข้ามานะคะ และทาง LaundryBar จะเป็นตัวแทนรับมอบรวมถึงซักและอบผ้านะคะ ด้วยเครื่องอุตสาหกรรมนะคะ และนำไปบริจาคบนดอยนะคะ ในถิ่นทุรกันดารสถานที่ที่เราจะไปบริจาคกันนะคะ ก็คือตำบลยั้งเมิงนะคะ บนดอยที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อ๋อแต่ก็ภาษาไฟอ่ะมาตลอด ส่วนห้าไม่ใช่หาเขาเรียกว่าไหนเนาะ
สิ่งที่ LaundryBar เตรียมไปมอบให้กับอบต.ยั้งเมิงนะคะ ก็จะมีผ้าที่เรารวบรวมนะคะ บริจาคมาจากประชาชนทั่วประเทศเลยนะคะ รวมถึงผ้าห่มใหม่นะคะ ที่ทาง LaundryBar เนี่ยสมทบทุนเข้าไปด้วยอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ผืนนะคะ นอกจากนี้เราเองนะคะ ก็ยังมีในส่วนของน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ที่เราจะนำไปมอบให้กับประชาชนบนดอยได้ทดลองใช้ด้วยค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ผ้าที่ทุกท่านส่งมาบริจาคกับทาง LaundryBar เราจะนำไปซักอบใหม่ทุกผืนก่อนส่งมอบให้ทุกๆคนแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ LaundryBar เราเองมีน้ำยาให้ฟรีถึง สาม ชนิดนะคะ ทั้งน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้อด้วยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็เนื่องด้วยที่ทางเหมียวนะคะ เป็นตัวแทนของ LaundryBar วันนี้เราก็มีของมามอบให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ LaundryBar เราเองมีน้ำยาให้ฟรีถึง สาม ชนิดนะคะ ทั้งน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้อด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากร้าน LaundryBar ด้วย อยู่ที่ไหนไปใช้บริการที่นั่นนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แอล บี Pay ที เอช เพื่อดูได้ว่าท่านเนี่ยอยู่ใกล้สาขาไหน แล้วก็ไปซักผ้ากับเรานะคะ LaundryBar เราเองมีน้ำยาให้ฟรีถึง สาม ชนิดนะคะ ทั้งน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้อด้วยค่ะ แล้วคุณจะได้รับประสบการณ์ซักผ้าใหม่ๆ ดีๆ ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนค่ะ